สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ เสื้อตัวนี้นะ ปกติใส่นี่พอดีเลยพี่น้อง วันนี้อ้วนขึ้นเลยพี่น้อง อ้วนขึ้นครับเลยเนาะ ตันก็จือลือเลย รู้สึกว่าครับ ตอนไปตลาดพรเพชรนะ ตอนเมื่อเช้านี่ไป ซื้อ ซื้อแนวกินกับน้องมนต์อยู่ตลาดพรเพชรนะ แม่ค้าเพิ่นท้วงบ่เพชรเด้ เพิ่นเบิ่งเสื้อข่อยเพิ่นว่าดึงเสื้อเบิ่งดูว่านั่น ไปดึงให้เบิ่งเพิ่นได้ถามเขาว่าเอ้า พี่ว่าเจ้าจ่อยๆลงสิว่าซั่น <laughs> เอาจ่อยจังได๋เอี้ยผมว่าผมอ้วนเด้บ่ว่าซั่นแล้วว่า แต่เพิ่นท้วงว่าจ่อยว่าซั่นพี่น้อง คือสิจ่อยเขากัดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ พูดคุยกันพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วเนาะ ก็เบิ่งมือถือเบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งไปเบิ่งมาก็ พอพี่น้องมันถามมา ยอดกดไลค์ก็ หลายพอสมควรเนาะ เฮาก็สิมา เว้าให้เพิ่นฟัง เป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นเว้าจั่งซี้เพิ่นถามมาแล้วอาจสิแบบ เราก็บ่ได้ด่าได้หาเดี๋ยวเราก็ถาม แต่เราเว้าในเชิงแบบว่า พ่อแม่บ่ค่อยสนใจลูก ไม่ป่วยบ่อยได้ไงเนาะความหมายของเพิ่นแบบข้อยอ่านแล้วแต่ข้อยสิเว้าเปรียบแบบว่า ความรู้สึกที่เราอยากจะถามข้อยกับเมียข้อยเนาะ ลูกมันไม่ป่วยก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า หนึ่งวัคซีนเคยฉีดไหมว่าซั่น นี่เราถามมาว่าจั่งซี้เราก็อ่านคำถามเราให้ฟังก่อน จักเล่าความหมายว่าจั่งใดข้อยบ่เข้าใจแล้วว่าน้องมะนาวคือผู้ชายบอกคือจั่งใดก็บ่รู้แล้วว่า คือลูกชายก็เอาน้องไปเที่ยวด้วย วัคซีนเคยฉีดไหมคะ วัคซีนเคยฉีดไหมคะว่าซั่น คันเราติดตามข้อยกับน้องมนต์มาแต่สมัยอยู่ระยอง เราก็สิรู้เนาะอันนี้เราก็ เอฟ ซี ใหม่บ่ ถือว่าเราเป็น เอฟ ซี ใหม่บ่ไปเคยตอบเพิ่นเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้ใดติดตามข้อยกับน้องมนต์มาแต่สมัยข้อยมีน้องมานานตั้งแต่ น้องมนต์ไปฝากครรภ์ ตั้งแต่ซื้อมาตรวจเลยเอาถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ผู้ข่อยเนาะ ข้อยสิบันทึกไว้หมดในช่องข่อยช่องบ่าวเวทสาวมนต์แล้วก็ช่องสาวลาวบ่าวอีสานเนาะ ถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี แท้เบิ่งมาตลอดเพิ่นสิเข้าใจคือว่าล่ะ เอฟ ซี บางทีเพิ่นก็เคยเบิ่งแล้วเพิ่นก็หายไป เป็นปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีก็แล้วแต่หรือบางคนเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือน เพิ่นก็ยังย้อนกลับมาเบิ่งใหม่ก็มีแต่ว่าคันผู้ใดเพิ่นเบิ่งตลอดเดือนหนึ่งก็เข้ามาเบิ่งทีละอาทิตย์สองอาทิตย์จั่งซี้เพิ่นก็สิรู้ความเคลื่อนไหวเราเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นอาจจะเป็น เอฟ ซี ใหม่นะเพิ่นบ่จัก ถ้าบ่เป็นการรบกวนก็ย้อนไปเบิ่งคลิปก็ได้เด้อคุณแม่เด้อที่ถามมาเนาะ ย้อนไปเบิ่งแต่สมัย ห้าปีที่แล้ว ปีสองพันสิบเก้าบ่ย้อนไปเบิ่งคลิปอยู่ช่องสาวลาวเนาะ แต่ว่าช่องบ่าวเพชรนี่มันก็สิ ข้อยเปิดมา อันนี้มันเป็นเปิดรอบที่สองในช่องบ่าวเพชรนี่ ช่องบ่าวเพชรสาวมนที่แท้จริงนี่ข้อยให้บ่าวคอไปเฮ็ด แต่ว่าคลิปนั้นข้อยก็ลบถิ่มเนาะเพราะว่ายกช่องให้หลานไปเฮ็ดข้อยก็เลยลบถิ่มมันเลยบ่ค่อยมีแล้วช่องบ่าวเพชรสิยังแต่ช่องสาวลาวบ่าวอีสาน ปีสองพันสิบเก้า ก่อนปีสองพันสิบเก้าน้องน้องมะนาวน่ะเกิดสองพันสิบเก้าเลยถ้าน้องมะนาวตั้งท้องเนี่ยปีสองพันสิบแปดเนาะแม่นบ่ เออปีสองพันสิบเก้าหั่นล่ะ ช่วงช่วงที่ปีใหม่บอกว่าเด็กน้อยมันต้องเก้าเดือนเนาะมันจังคลอดเนาะ คนเฮาตั้งท้องเก้าเดือนเนาะ จังคลอดก็แสดงว่า ก่อนน้องมะนาวสิมาคลอดเดือนเก้าวันที่เก้านี่ ก็ต้องย้อนกลับไปแต่ตอน เดือนมกราเดือนธันวา ที่เขาพาน้องม่นเริ่มไปฝากครรภ์ เริ่มซื้อแนวมาตรวจรู้ว่ามี ข้อยสิถ่ายไว้ตลอดบันทึกไว้ตลอดเด้ อ่าก่อนคุณแม่สิมาถามว่า บ่ค่อยมีความรับผิดชอบในการว่าลูกป่วยบ่อยเพราะว่าบ่ฉีดวัคซีนเนาะ จากคำถามที่เราถามมาแล้วก็สิว่า คือลูกชาย ถ้าเราพิมพ์ไปแล้วเขาบ่เข้าใจถ้าก็คิดซะว่าเราว่าบ่ค่อยบ่ฉีดวัคซีนให้ลูกเนาะ ข้อยก็เลยอยากบอกเราว่าให้ย้อนกลับไป ว่าการกดไลค์กันนี่ มื้อเดียวนี่สี่ห้าสิบนี่ คนบ่เข้าใจนำกันเห็นบ่พี่น้องบ่เป็นต้องบอกให้ฟังมื้ออื่นมื้อฮื้อไปก็เป็นร้อยเนาะ ก็ต้องบอกให้ฟัง เริ่มตั้งแต่ซื้อมาตรวจข้อยก็ถ่าย น้องม่อนว่าเออน้องม่อนมีท้องดีใจข้อยก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งหลังจากนั้นก็เริ่มฝากครรภ์มาข้อยก็ถ่ายมาตลอดฝากครรภ์ฝากครรภ์ฝากครรภ์จนว่าไปฮอดคลอด ฮอดคลอดมาจักมื้อจักมื้อเริ่มไปฉีดวัคซีนมื้อใดข้อยก็ถ่ายตลอดพาน้องมาฉีดวัคซีนถึงข้อยสิบ่ได้ถ่ายอยู่ข้างในนำหมอแต่ข้อยก็ถ่ายว่าเออบ่ได้พาน้องมาฉีดวัคซีน ถ่ายมาตลอดจนว่าฮอดเข็มสุดท้าย สี่ปีบ่คือยังไงข้อยก็จำบ่ได้มันโดนสมุดสีชมพูสมุดสีหยังก็มีครบหมด ฉีดมาตลอดจนฮอดทุกวันนี้จนหมดฉีดพุ่นล่ะพี่น้อง คันแม่นผู้ใดติดตามบ่ค่อยมาสิรู้จักเนาะอันนี้แล้วเขามาใหม่เนาะข้อยก็บ่ให้เราฟัง เราอาจสิมองในแง่ว่า เราอาจมาเบิ่งหลังๆอาจสิว่าบ่เคยเห็นลูกข่อยพาลูกไปฉีดวัคซีนเนาะ อ่าคือจั่งว่าไป นั่นคือกัน ไปโรงพยาบาลเมื่อวานเมื่อวานคือเมื่อก่อนก็ โกหกคนอีกแล้ว ว่าแต่พาลูกไปหาหมอแต่ไม่เคยเห็นพาลูกไปหาหมอสักครั้งเลย มีแต่ไปซื้อยาที่คลินิกเอามาให้กินแล้วโกหกว่าพาลูกไปหาหมอ เอาข้อยก็บอกแล้วว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็ บ่คือจั่งเฮาคิดไว้ จั่งว่าข้อยไปคลินิกนี่ อ่าโอ้ข้อยไปหาคลินิกตรงหมอนี่ เอ่อเพิ่นว่าเออบ่แม่นเพิ่นว่า ว่าสิพาลูกไปหาหมอคลินิกก็พาไปซื้อเอาร้านยาซื่อๆก็โกหกว่าไปคลินิกอ่าข้อยเลยเว้าให้ฟังว่า สมมุติว่าคลินิกนี่เขาไปเพิ่นปิด เขาเลยว่าไปน้องมนต์เขาไปคลินิกทางคำอาห้วน หม้องบ่ค่อยเคยอยู่มันมีคลินิกอันหนึ่งแล้วก็ร้านขายยาของคุณหมอมันก็เป็นหมอคือกันล่ะมันมาติดกันเด้ ถ้าผู้ใดอยู่คำอาห้วนข้างปั๊มปตทคำอาห้วนสิรู้จักว่า มันสิมีคลินิกหมออันหนึ่งแล้วก็ร้านขายยามันสิอยู่ห่างกันประมาณจักห้าสิบเมตรหรือว่า ยี่สิบเมตรนี่ล่ะไปบ่ถึงห้าสิบซ้ำก่อนออกจากปั๊มปตทคำอาห้วนมันจะมาเป็นแยก มีร้านขายไก่อยู่นี่ที่น้องมาน่าซื้อประจำแล้วก็มีร้านพิซซ่าน้อยๆ แล้วก็มีร้านขายซี้น เนื้อที่งัวที่ข้อยไปซื้อประจำนะแล้วก็มาเป็นร้านขายยาของคุณหมอ แล้วก็มาเป็นคลินิกคุณหมอแล้วก็เป็นตลาดคำอาห้วน ข้อยบอกให้ฟัง ข้อยเลยว่าสิพาน้องมนต์นี่ไปคลินิกก็เลยเฮ็ดคลิปตอนต้นว่าพา ลูกไปหาหมออยู่คลินิกว่าจะให้เพิ่นไปเบิ่งตรวจร่างกายตรวจเบิ่งโน่นนี่นั่นบัดไปแล้วคลินิกปิดบัดทีนี้ หยุดห้าวันเพิ่นเพิ่นเขียนไว้ เฮาได้เดินทางไปแล้วพอดีมันก็มีร้านขายยากับคุณหมอนั่นแหละเพิ่นก็ตรวจเพิ่นก็วัด ก็เลยเข้าร้านยาบัดนี้มันเป็นจั่งซั้นบ่แม่นว่าเฮาตั๋ว ก่อนเฮาทำคลิปออกไปเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิปิด เออสถานการณ์นะบ่ให้ฟังเนาะเอออันนี้บ่แม่นว่าเฮาโกหก เอฟ ซี โกหกเพื่ออะไรนั่นลูกผมนะ เขามีชีวิตเขาคือหัวใจของผมนะ คุณรักลูกคุณเท่าไหร่ผมก็รักลูกผมเท่านั้น แม้แต่สัตว์มันก็ยังรักลูกอันนี้เราเป็นคนเนาะสัตว์ประเสริฐเนาะ อืมพอไปถึงสถานการณ์ไปปั๊บเขาปิดก็เลยต้องมาซื้อยาอยู่นี้ แล้วข้อยก็ทายด้วยความบริสุทธิ์สุดใจว่าน้องมะนาวเนี่ยเอาหนีบใส่ขี้ตาแลกับคุณหมอล่ะเพิ่นตรวจให้เพิ่นก็ว่าสามสิบเจ็ดเกือบสามสิบแปดแล้วไข้อ่อนๆเพิ่นก็จัดยาให้กินแล้วก็เซาเด้ก็ไปโรงเรียนแล้ว ถึงเซาก็คันได้เซาขาดจนปนดอกแต่ว่าก็ดีขึ้นชิงเซาฮ้อน อ่าบ่ค่อยไอแล้วก็ขี้มูกก็บ่ค่อยมีแล้วก็ให้ไปโรงเรียน อืมบ่ค่อยสิตั๋วตรงใดบ่ซื้อสิว่าบ่ค่อยขี้ตั๋ว อ่าคิดได้ไหมว่าข้อยขี้ตั๋วนั่นคือลูกข้อยเด้อข้อยก็มีความรักเนาะพี่น้องเนาะ เออก็บ่หยังขึ้นก็มีแต่คิดว่า ผู้ข้อยโกหก เอฟ ซี อันเรื่องฉีดวัคซีนนี่ก็ย้อนกลับไปเบิ่งคือบ่าวเพชรบอกเด้อ ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าวันก็จำบ่ผิดนะ แต่ว่ามื้อใดข้อยก็จำบ่ได้มื้อที่แท้จริงดอกย้อนกลับไปเบิ่งปีสองพันสิบเก้าน่ะเลื่อนๆเบิ่งที่ช่องสาวลาวบ่อีสานน่ะแต่การช่องบ่าวเพชรสาวมนนี่มันเป็นช่องที่ข้อยยกให้บ่าวค้อไปแล้วข้อยช่องนี้ข้อยมาเปิดขึ้นใหม่ จักข้อยสิได้ถ่ายหรือบ่ช่วงน้องมะนาวนี่ข้อยก็จำบ่ได้ข้อยก็บ่ได้ย้อนไปเบิ่งจักเที่ย แต่ว่าช่องสาวลาวน่ะมีแท้แน่นอน มีฮอดมือน้องมะนาวออกมาจากห้องผ่าตัดพุ่นล่ะน้อยๆข้อยก็ถ่ายแต่ว่าข้อยถ่ายประมาณจักนาทีว่า สองสาม นาทีบ่คลิปนั้นน่ะ อ่าข้อยถ่ายตลอดลูกข้อยน่ะจนว่าตลอดมาจนฮอดคุมื้อนี้ล่ะถ่ายน้องมะนาวจนฮอดห้าปีข้อยก็ถ่ายกับลูกข้อยมาโดยตลอดคือคอนเทนต์พวกข้อยก็มาแบบนี้อยู่แล้วเนาะเอาวันนี้อีกคอมเมนต์นี้อันนี้เพิ่นเว้าใส่เพิ่นว่าเพิ่นว่าทำตัวเหมือนคนรวยเนาะอ่าเพิ่นพิมพ์มาอยู่ไสล่ะข้อยก็จักอยู่หม้องใดล่ะเราค่อยหาบ่ก็เพิ่นพิมพ์มายาวเติบอยู่เด้เออเพิ่นว่าเอาข้อยอ่านแล้วสรุปข้อข้อยคันข้อยสิมาค้าหาก็สิบ่ได้เว้ากับพี่น้องสิเว้าให้พี่น้องฟังเพิ่นว่าจั่งซี้นี่แหละชีวิตน่าอิจฉาเนาะคนรวยแท้จริงเลยเพิ่นว่าวันวันไปตลาดวันเว้นวันเพิ่นว่านะความหมายเอาเว้าอีสานบ้านเฮาซะเนาะข้อยเล่าเขียนไทยแล้วแต่ข้อยสิเว้าอีสานให้ฟังอ่าคือว่าข้อยกับเมียข้อยนี่บ่เกินมื้อสองมื้อก็แล่นไปตลาดอีกแล้วจ่ายแต่ละครั้งเป็นพันเพิ่นว่าเออเอาบัดพ่อผู้ข้อยไปจ่ายตลาดก็มาแบบนี้อีกบัดนี้พ่อผู้ข้อยบ่ไปจ่ายก็ว่าเฮ็ดคลิปบ่ลงทุนในคลิปมักง่ายเอาเปรียบคนดู
บ่มีบ่มีเงิน
เออก็ว่าบ่มีเงินก็ว่าเอาเปรียบคนดูพ่อผู้ข้อยอ่าใครบอกแล้วว่าน้องมนต์เราถูกหวยลาวให้น้องอ้นใหญ่อ้นน้อยอยู่ลาวมันซื้อให้เขาอยู่ลาวอยู่เหนียวก็ซื้อบ่ได้เนาะบ่เป็นบ้านเฮาอ่าวันวันมันถืออยู่พุ่นน่ะเขาก็ส่งมาให้เออก็บอกให้ฟังว่าน้องมาซื้อหวยลาวก็ยังมีเงินไปซื้ออ่าบางมื้อบางมื้อก็เงินผู้ข่อยก็สิบ่มีแน่อยู่บ่พอเห็นว่าก็ได้เออก็เว้าคันว่าบ่ซื้อก็ว่าผู้ข่อยนี่บ่มีเงินจนตอกทำคลิปไม่ลงทุนเอาเปรียบคนดู
ปลาแดก
อืมกินปลาแดกพ่อประคอยไปซื้อขนมมนปั๊บว่าทำตัวเหมือนคนรวยจริงๆถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้วันเว้นวันไปจ่ายตลาดครั้งแต่ละที
นี่แหละขี้เกียจย่างขึ้นห้าง
เออแปดร้อยถึงพันพอตกเย็นมาขี่รถเล่นต่างอำเภอวันนี้แม่
อืม
ขี่รถเล่นต่างอำเภอ
ต่างจังหวัด
เออไปจังหวัดต่างจังหวัดไปเล่นถ้าไม่มีเงินทำไม่ได้อ่าแล้วก็อีกอย่างอีกคนล่ะเพิ่นว่าเอาความหมายคือว่า
ขี้เกียจทำก็เดินขึ้นห้าง
เออพอว่างก็เดินขึ้นห้างเอาเสียผู้ข่อยว่าจังไดพี่น้องชีวิตคนเฮาเนาะมันก็จักสิว่าแนวใดล่ะคันสิ
แต่นั่นแหละชีวิตกูสบายจะตายกูก็ยังบอกเลย
อืมการเป็นคนเฮามันก็ให้ความสุขเจ้าของบางครั้งคราว
ไม่อยากเล่า
เออ ให้แบบนี้กันสิว่าจังไดดีล่ะพี่น้องคันผู้ข่อยเอาความสุขขึ้นให้พี่น้องก็เว้ามาแบบนี้อีกข่อยก็ก็หมดแนวสิเว้าพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่วงยอดกดไลค์กันเนี่ยโอ้ปานเดือนสิบสองพี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs> เออข่อยก็อยากเว้าคำหยาบเนาะคิดเอาพี่น้องอืมถูกใจกันหลายคันเว้าในแง่ลบบ่ข่อยเนี่ยโอ้ยตบมือ
บอกน้ำมันแบบมีแต่ แตก
อืม
บอกว่า
เอาข้อยก็อยากบอกเด้อข้อยก็อยากว่าคันผู้ข่อยก็อยากคันมีเงินก็อยากไปซื้อของมาเฮ็ดมาเฮ็ดคลิปให้กับพี่น้องนี่แหละคือน้องมนต์นี่เรากัดฟันซื้อทุเรียนก็เพื่อว่าอยากคืนกำไรให้พี่น้องใหญ่พี่น้องเบิ่งดีว่าผู้ข่อยก็ลงทุนอยู่อ่าลำพังกินอีหลีผู้ละในเหมือนซ้ำบ่ละมน
อืมนั่งหลาย
ยังยังอยู่เนี่ยบ่ได้กินซ้ำแท้อยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยากเห็นว่าพี่น้องว่ากินแต่ปลาแดกหลายบ่มีเงินก็อดกัดฟันซื้อพี่น้องเว้าความจริงให้ฟังซะมันบ่แม่นว่ามีเงินดอกแต่เฮาเพิ่นเว้าว่าเฮาน่ะบ่ได้ลงทุนเฮ็ดคลิปเอาเปรียบคนเบิ่งพอข่อยซื้อนั่นซื้อนี่มาก็มาเว้าว่าคันบ่รวยทำบ่ได้เว้าใส่แม่พี่น้องบ่แม่นเว้าด้วยใจอะนะก็ก็คิดรู้ว่าเว้าใส่ข่อยไปเบิ่งในคอมเมนต์เล่าเจ้าของช่องสิเห็นเด้ว่าเราพิมพ์หยังมาเนี่ยในคลิปใดเนี่ย
เออถ้าว่าแบบนี้นะขนาดอย่าว่าให้เขาขี้ทุกข์
เออ
อย่าพากันเบ้าเขาขี้ทุกข์
เออเพิ่นใช้คำว่าจั่งซี้เด้คุณหญิงตากเพิ่นเอิ้นข่อยนะ
อืม
ไปฝอยอยู่หลังกล้องอ่าเค้กกดีกว่าไหมคันเพิ่นว่าให้ข่อยนี่เหลือคำแนะนำแน่เลย
ด่ามันพูดนะ
บ่เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ข้อยก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าก็เห็นแล้วข่อยก็อยากเว้าให้พี่น้องฟังอยากให้พี่น้องเข้าใจคันบ่ไปซื้อก็ว่าบ่ลงทุนเอาเปรียบคนเบิ่งคันไปซื้อก็ว่าอวดร่ำอวดรวยคันบ่รวยทำบ่ได้
บอ ฉันบอกไปซื้อกับว่าขี้ทุกข์บ่มีเงิน
เออเอาเป็นว่าข่อยก็เฮ็ดตาม
กูจะบอกกูแล้วกูไม่ได้เห็นเงินกระเป๋ากูดอก
บ่ค่อย กูมีสองร้อย
กูใส่หมดมือตายเงินสองร้อย
<laughs> กูใส่วันเบอร์ตายเงินสองร้อยใส่มือละจักสลึงแม่
บ่ใส่เด้
บ่ใช่เด้โอเคพี่น้องสวัสดีครับ